ครับ
กรณีของ นักแสดงซิงซิงของจีนที่มาหายตัวไป เห็นว่าทางแฟนเขาได้ไปโพสต์ตอนนั้นนะครับในเวยโป๋ก็ดีโซเชียลอื่นๆ
ครับ
ก็ดีในจีนเนี่ยนะครับเห็นว่าคนจีนนี่รับรู้เรื่องพวกนี้กันเยอะเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์หลินเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าคนจีน
ครับ ครับ ครับผม
ตกอกตกใจหรือวิพากษ์วิจารณ์กับข่าวชิ้นนี้ที่ซิงซิงเนี่ยมาหายตัวไปและซึ่งตอนนี้ได้เจอตัวแล้วเอากลับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งคงส่งกลับไปจีนแล้วแหละนะครับ
ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเมื่อกี้พอดีเจอเพื่อนคนหนึ่ง ก็เลยเขาก็อยู่ในวงการภาษาไทยแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ว่ามีผลกระทบแค่ไหนอย่างไรเขาบอกว่าเอาโอเคยกตัวอย่างก็คือเมื่อวานนี้เขาไปทานข้าว ไปทานข้าวในภัตตาคารธรรมดาธรรมดาแต่ก็เห็น ผู้บริโภคอะครับลูกค้าข้างๆโต๊ะก็คุยเรื่องนี้เลย เห็นไหมครับถึงขนาดคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่อยู่ในโซเชียลก็ยังหยิบยกเรื่องนี้มาคุยเพราะเขาแอบฟังก็ได้ยิน
ครับ ครับ
แสดงว่าปัญหานี้ตอนนี้เกือบรู้กันทุกคนของคนจีนครับ
อืม
ส่วนเขามีความรู้สึกอย่างไรผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่นะถ้าเราดูข่าวในโซเชียล เนื่องจากว่ามีคนปั่นข่าวเราไม่รู้ว่าแท้จริงคือ เรื่องพูดถึงเรื่องสัดส่วนนะครับว่ามีกี่คนชอบกี่คนค้านกี่คนอะไรอันนี้เราไม่พูดถึงแต่ โดยส่วนใหญ่เราดูโซเชียลนะครับเขาแบบคนไม่ชอบมาก เขา หลายคนเขาโจมตีนะครับว่าเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้ รับผิดชอบไอ้เรื่องความปลอดภัยของคนแต่ว่าก็คือเรื่องรับผิดชอบอย่างไรก็แล้วแต่แต่ก็มีคนบางคนเขาปกป้องประเทศไทยเขาบอกว่าเรื่องเหล่านี้นะ เกิดคนนะ มีต้นทางมาจากจีน เสร็จแล้วไปอยู่ที่ไทยก็คือคนจีนไปลักพาตัวไปหลอกลวง
อา
เสร็จแล้วไปถึงที่พม่าพม่าก็คือคนจีนไปจับกุมตัวเขา
อา
บอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นจะไปโทษประเทศไทยได้อย่างไรใช่ไหมครับ แล้วทำไมคุณไม่ไปโทษคนจีน <laughs> ก็มีคนปกป้อง ผมว่านะครับ
ฮะ
พูดถึงไทยมีหลายอย่างหลายเรื่องยังไม่ชัดเจน เพราะว่าพูดถึงความรับผิดชอบอะยกตัวอย่างเช่นคุณหวังซิงเขาไปที่พม่าเขาผ่านด่านธรรมดาผ่านด่านเป็นทางการหรือว่าเขาลักลอบออกไปอันนี้ต้องชี้แจงคือทางตำรวจไทยต้องชี้แจงผม
ฮะ
มองความคิดเห็นส่วนตัวครับ
ครับ
ถ้าเขาผ่านด่านเป็นทางการแสดงว่าเขา ออกโดย ผมว่าเขาผิดกฎหมายนะเพราะอย่างเช่นคนจีนไปเมืองไทยแล้วเขาไปพม่าเขาต้องขอวีซ่าไหม
อืม
เขาไปในฐานะอะไรใช่ไหมถ้าตำรวจไทยเฝ้าด่านเขาน่าจะให้ข้อคิดเห็นไอ้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ว่าเขาผ่านยังไงตอนนี้เราดูข่าวในจีนมีแต่รู้ว่าเขาออกไป
อืมอืม
เขาข้ามชายแดนโดยไม่รู้สึกตัวเขาบอกว่าไปถึงที่นู่นแล้วเห็นเอ๊ะเหมือนคนไม่เหมือนคนไทย
ฮะ
แล้วเขาถึงจะเข้าใจว่าเขาตอนนี้อยู่นอกประเทศไทยแล้วนะครับแล้วผมอยากทราบว่าเขาไปโดยข้ามแม่น้ำนั่งเรือข้ามแบบผิดกฎหมายหรือเปล่าลักลอบออกนอกเมืองหรือเปล่า
ฮะฮะ ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าอย่างนี้เราจะไปโทษ ตำรวจไทยไม่ได้ แต่ผมว่าอันนี้ต้องชี้แจงให้ทราบเพราะฉะนั้น ถ้าไปโทษตำรวจไม่ไทยไม่ได้แล้วไอ้กลุ่มคนจีนส่วนใหญ่ที่จะไปโทษว่าไอ้ประเทศไทยไม่รับผิดชอบอันนี้ก็ยากนะถ้าโทษอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศโอเพน
อืม อืม
ก็ทุกวันก็มีรักษาความปลอดภัยของทุกๆคนอยู่แล้วมีกรมคุ้มครองสิทธิ์ของกระทรวงยุติธรรมนี่ จะไปโทษประเทศไทยว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่รับผิดชอบต่อความปลอดภัยของชาวต่างชาติไม่ได้
อืม
แต่ถ้าหากว่าหวังซินเดินทางออกจากประเทศไทยไปพม่าโดยผ่านด่านธรรมดาคือมีเจ้าหน้าที่ไปเช็คพาสปอร์ตเช็คอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังให้เขาออกผมว่าอันนี้ไม่น่า จะถูกต้องหรือวาผมไม่ได้เข้าใจ
อืม่
กฎกติกาการเข้าออกเมืองสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทยแล้วเข้าออกเมืองอันนี้เป็นอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบแต่ผมตั้งข้อสงสัยนี้ขึ้นมา ถ้าหากว่ามีข้อตอบอาจจะยิ่งดีจะแก้ข้อสงสัยของคนจีนหลายคนนะครับอันนี้คือ
สำหรับเรื่องนี้ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าเราเป็นคนไทยเองเนี่ยผมอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ในฐานะที่เราก็ทำข่าวเราก็พยายามที่จะ
ครับครับ ครับ
คุยแค่แกะเกาเอาข้อเท็จจริงมาให้ได้มากๆแต่ตอนนี้เราไม่มีความ
ครับ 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 ครับ
อธิบาย
<laughs>
<laughs> เราไม่มีคำอธิบายใดๆในการชี้แจงออกมานักซึ่งเขาอาจจะเก็บไว้เป็นเรื่องที่เป็นความลับหรือไม่ในการที่จะไปสืบสวนสอบสวนต่อไปซึ่งผมก็ไม่ทราบอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้แต่
ครับ อ่า อ่า ครับครับ เป็นไปได้ครับ
สิ่งที่อาจารย์หลินเนี่ยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเขาออกไปอย่างเป็นทางการใช่ไหมช่องทางแบบว่าเป็นด่านตำรวจเท่าทั่วไปที่ประมาณว่าเขายินดีไป
อ่า
หรือเขาถูกหลอกไปซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันนะ เพราะว่า
ครับ
ไอ้ก่อนหน้านั้นก็มีลักษณะบอกว่าเขาเหมือนเขาจะเต็มใจออกไป
ครับ
นั่งรถจากสนามบินสุวรรณภูมิจากกรุงเทพไป
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็แสดงตัวไม่มีท่าทีขัดขืนแต่ว่าพวกนี้ทั้งหมดมันก็อาจจะอยู่บนสมมติฐานว่าเขาถูกล่อลวงไปตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
คือเขาถูกหลอกไปตั้งแต่ต้นว่าให้ไปแคสงานมารับงานจะได้รายได้ดีอะไรต่างๆแล้วเสร็จปุ๊บไปถึงก็อาจจะไปถูกกักขังทุบตีแล้วทำงาน
ครับ ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแต่เพียงว่า มีความเป็นไปได้ที่หวังซิงหรือซิงซิงนี้
ครับ
อาจจะถูก หลอกออกไปเพื่อที่จะในท้ายที่สุดปลายทางก็คือไป ไปเป็นสมาชิกไปถูก ใช้งานเยี่ยงทาสในฐานะที่ไปเป็นลูกสมุนของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะไปหลอกคนทั้งโลกหรืออาจจะไปหลอกคนจีนนะครับก็เป้าหมายจะเป็นเช่นนั้นนะครับอาจารย์หลิน
ครับ ใช่ ครับ ครับครับ ถ้าหากว่ามีชี้แจงแต่ละ step ว่าเขาจะออกไปอย่างไรจะดีสมมุติว่าที่ตำรวจไทยตอนแรกบอกว่า เขาออกไปโดยยินยอม ออกไปด้วยตัวเองแต่เพียงแต่ว่าถ้าเขาอยากออกเขาออกได้หรืออันนี้ผมสงสัยเพราะว่ามันคือข้ามประเทศนะไปเข้าประเทศหนึ่งเขาต้องขอวีซ่าไหม
ครับ
เขา <laughs> มีอะไรบ้างอันนี้ถ้าได้ทราบรายละเอียดจะดีแต่ก็อย่างที่ว่าอาจจะต่อไปอีกสักหลายวันอาจจะทุกอย่างอาจจะชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ผม
ครับครับ
เมื่อกี้ผมฟังพี่หมูพูดนะผมก็เข้าใจครับ
อืมอืมอืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องจองตั๋ว ท่องเที่ยว มีการลดลงไหมยกเลิกไหมคือผมก็เช็คข่าวนะครับปรากฏว่าโดยตัวเลขส่วนใหญ่อะก็คือเป็นตัวเลขที่เปิดเผย ในโซเชียลในพวกสื่อตัวเองแต่ไม่มีสื่อทางการจีนเปิดเผย
อืม
ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ไม่มีแพลตฟอร์ม จองห้องจองตั๋วนี้เขาออกมา
ครับ
อธิบายถึงตัวเลขที่ลดลงไม่มีแต่สื่อตัวเองจริงเขาส่วนใหญ่เขาอ้างตัวเลขของไทยแต่ไม่มีแหล่งที่มาเพียงแต่อ้างว่า
อืม
แพลตฟอร์มจองห้องของไทย ส่งข้อมูลมาบอกว่ามีคนยกเลิกเยอะมากทีนี้ผมอยากชี้แจงนิดหนึ่งผมก็พยายามคุยกับเพื่อนหลายคนแต่ไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงว่ามันยกเลิกถึงขนาดไหน
อืมอืม
แต่เท่าที่ผมเดาเอานะครับผมว่ายกเลิกมีแน่นอนแต่ ในเมืองจีนก็มีพวกติ่งเมืองไทยเยอะมากคือคนที่รักเมืองไทยชอบไปเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
ครับ
พวกนี้คงไม่ได้ถูกปั่นตามกระแสไปอย่างง่ายๆหรอกเขาชอบก็ยังชอบอยู่ใช่ไหมเหมือนให้ผมยิ่งจะอยากไปเลยเพราะราคาตั๋วลดลงแล้ว
อืม
ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผมแล้วผมก็ไม่ได้ไปพัวพันกับไอ้พวกสีเทาพวกไปหาหวังผลประโยชน์ที่เป็นแบบเทาๆผมว่ามันไม่มีอันตรายนะใช่ไหมครับมันปลอดภัยดีถ้าคุณไม่ไปแตะต้องเรื่องเหล่านี้
ครับ
แล้วก็จะมีอะไรแต่ก็เรื่องความรู้แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าคนจีนหลายคนนะเขาสมองเขาชัดเจนนะเขาไม่ได้ถูกหลอก ถูกปั่นตามกระแสไปหรอกครับแต่อย่างไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับที่สื่อจีนนะครับที่แพลตฟอร์มข่าวต่างๆของจีนมีคนปั่นข่าวนี้เยอะมากเลยคือเปิดดูข่าวทุกวันของแพลตฟอร์มข่าวเจอแต่ข่าวซิงซิงมาตลอด
อ๋อ
อันนี้โอ้ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ทุกคนคุยถึงเรื่องนี้ครับ
แต่สื่อของทางการจีนเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าสื่อทางการสื่อของจีนเนี่ยจีน
ครับ
ไม่ได้ให้เอกชนทำสื่อใช่ไหมฮะอาจารย์ก็ต้องเป็นสื่อมวลชนที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับถ้า อธิบายอย่างนี้ถ้าเป็นสื่อที่จด ทะเบียนการค้าเป็นนิติบุคคลมีแต่ของภาครัฐและก็ของส่วนรวมส่วนรวมหมายถึงว่าไม่ใช่เอกชนไม่ใช่ส่วนตัวนะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นสื่อใหญ่โตเป็นภาครัฐหมดเลย
ครับ
ที่เป็นนิติบุคคล ครับส่วนสื่อตัวเองไม่ใช่นิติบุคคล
ฉะนั้นไม่มีสื่อที่เป็นเอกชน ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่น่าจะถ้า พูดในภาพรวมๆไม่มี
คือภาพรวมเลยก็คือไม่มีสื่อมวลชน
ไม่มี ครับ
ในนามของสื่อมวลชนเนี่ยที่เป็นของภาคเอกชนเลยเป็นสื่อของทางการ
เจ้าของใช่ไม่จะเป็นเจ้าของเป็นภาคเอกชนแต่สื่อตัวเองของตัวเองได้สื่อไอ้ที่อยู่ในแพลตฟอร์มข่าวไอ้พวกที่ทำสื่อตัวเอง
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยสื่อที่เป็น
ครับ อ่า
ทางการนี่ก็ล้วนเป็นของทางการทั้งนั้นฉะนั้นเนี่ยสื่อที่เป็นทางการก็
ใช่ครับ
พูดกันตรงๆว่าก็คงจะต้องทำในลักษณะที่มันอะไรที่เป็นทางการไม่ได้เอาข่าวที่
ครับ
บางทีเนี่ยข่าวที่มันกระเทือนความสัมพันธ์อะไรก็
ครับ
ดูเป็นพิเศษว่าไม่ให้มันกระเทือนระหว่างประเทศก็ด้วยฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนก็จะหันไป
ใช่ครับ
ดูสื่อที่เป็นสื่อของประชาชนในส่วนหนึ่งก็จะเป็นโซเชียลซึ่งเรากำลังพูดถึงเรื่องสื่อที่เป็นภาคประชาชนกับสื่อของโซเชียลนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ว่ามีการเสนอเรื่องนี้เยอะมากหวังซิงนี่ถูกเสนอเป็นข่าวมากี่วันแล้วครับในโลกของโซเชียลและสื่อส่วนตัวเนี่ยอาจารย์หลิน
ผมคิดว่าน่าคือ ได้รับกลับมาในวันที่7ใช่ไหมครับ ประมาณรับกลับไปที่ไทยหวังซิงอ่ะก็ประมาณอยู่ที่
7 วันที่7
7ใช่วันที่น่าจะถูกปั่นขึ้นมาในวันที่6นะคือประมาณ4-5 วันแล้วนะครับ4-5 วัน
3 วันหลังจากที่หายตัวไป72
ค่อนข้าง
ชั่วโมงแฟนเขา ก็ไปโพสต์ในเวยโป๋ฟังดูว่าอย่างนั้นนะฮะในเวยโป๋นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็เขาก็เลยคนจีนก็ อ้าวมีเรื่องนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็มีข่าวเรื่องนี้มาตลอดเอาเรียกว่าคนจีน
อ่า ใช่ครับใช่ครับใช่
นี่น่าจะเห็นข่าวชิ้นนี้อยู่เยอะ เยอะมากๆพอสมควรเลยแหละใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเยอะมากๆจนมีหลายคนนะผมว่าเขาพูดเวอร์มากเขาบอกว่าภายใน2-3 ปีต่อไปนี้ อย่าไป เมืองไทยอย่าไปกัมพูชาอะไรพวกนี้อย่าไปอย่าไปเลยอย่าไปพวกนี้ผมก็บางทีผมก็ยังขึ้นไปโพสต์ข้อความไปเถียงกับเขาเลยผมบอกว่ามึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงกล้าพูดอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้ <laughs> ผมว่ามันพูด คือเดี๋ยวนี้ไอ้พวกเรื่องสังคมปัจจุบันอ่ะไอ้โซเชียลมันมากขึ้นใช่ไหมครับข่าวโซเชียลมันมากขึ้นแล้วคนทำให้คนอยากพูดอะไรก็พูดได้คือว่าเขาผิดไหมเขาผิดแน่นอนผมว่าคุณรู้อะไรเมืองไทยล่ะคุณทำไมคุณกล้าพูดขนาดนี้บอกว่าห้ามไปห้ามใช้คำว่าห้ามนะ
อืม
ใช้คำผมดูแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจมากผมที่ตอนนี้ผมก็เถียงกับเขาผมก็ไปโพสต์ข้อความผมว่าอันนี้ เราไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไรใช่ไหมถามว่า ความปลอดภัยในเมืองไทยดีไหมอันนี้ก็คือว่าถ้าคุณไม่ไปแตะต้องเรื่องสีเทาสีเทาอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่า เรื่องก็เกิดขึ้นแล้วอ่ะแล้วเราจะแก้ยังไงใช่ไหมอันนี้คือ
อืม
น่าคิดครับ
มา
เป็นปัญหาที่น่าคิด
มันเป็นอารมณ์ประมาณใช่ไหมอาจารย์หลินกำลังมองว่ามันเป็นอารมณ์นะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไปพิพากษาเลยว่างั้นอย่าไปเลยประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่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 ครับ
แต่ทีนี้ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีระดับหนึ่งไอ้ที่มันเวอร์เกินไปมันก็มีระดับหนึ่งที่ผมก็อธิบายกับท่านผู้ชมของเรานะครับว่า
ครับ ครับ
ในความเป็นจริงมันก็มี
ครับ
ข่าวที่บอกว่ามีการจับตัวไปเรียกค่าไถ่อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าก็จับคนจีนนี่แหละแล้วก็คนจีนก็จับคนจีนนี่แหละที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเห็นมาหลายคดีเนี่ยนะกลายเป็นว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม อืม
คนจีนมาจับคนจีนแต่ในอันที่จริงถ้าถามผมนะถึงแม้ว่าคนจีนจะมาจับคนจีนเรียกค่าไถ่แต่มาใช้
ครับ ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นดินแดนทำอาชญากรรมนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าทางเจ้าหน้าที่ทางการของไทยเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ใช่ใช่
แต่เขาต้องจัดการอย่าให้ใครมาใช้พื้นที่ของบ้านเราคือถ้าปล่อยให้เขาใช้ก็แปลว่าเราก็ต้องมีข้อบกพร่องอ่ะ
อา ใช่ <chuckles> ครับครับ
ผมพูดตรงๆว่ามันก็ต้องมีข้อบกพร่องอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ เห็นด้วยครับเวทีอะเป็นเวทีใช่ไหมเหมือนเหมือนให้เช่าไป
เป็นเวทีเป็นสนาม
ไปเช่าเวทีไปเล่น <laughs>
ถูก
เออ
ก็คืออย่าให้มันเกิดเรามีตำรวจไว้เรามีไว้ทำไมล่ะถูกไหมฮะ
<chuckles> ครับ ครับครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตำร วจไทยมีตั้ง 300,000 คนนะรู้เปล่านะฮะ
ครับ <chuckles>
แล้วก็นโยบายเรื่องการท่องเที่ยวมันสามารถที่จะ เราต้องการนักท่องเที่ยวเราก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยว แล้วเห็น
ครับ ครับ
ปล่อยให้เกิดได้แล้วก็ไปเที่ยวโยนว่าโอ้ยคนจีนจับกันเอง
ครับ
ไม่ได้ ก็
<laughs>
แต่คนจีนเขาไม่เคยจับคนจีนด้วยกันเองในประเทศจีนทำไมเขาทำได้ก็
<chuckles> ครับ
เขาก็ยังป้องกันได้ต้องป้องกันคนที่มาท่องเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
ข่าวจริงมันก็มีในระดับหนึ่งแต่ข่าวเวอร์ไปมันก็มีระดับหนึ่งถูกไหมฮะอาจารย์หลิน
ครับ ครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับมี logic มากนะครับถูกต้องเห็นด้วยครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
ไอ้ข่าวจริงที่ทำให้คนตระหนกกันเนี่ยมันมีข่าวประเภท
<chuckles> ครับ ครับ
ยังไงบ้างฮะอาจารย์หลินในโลกโซเชียลของจีนในสื่อส่วนตัวของจีนเนี่ยข่าวที่เป็นความจริงอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ย้อนพี่ขอพี่หมูพูดอีกทีครับเมื่อกี้ประเด็นของพี่หมูคือ
คือหมายความว่าข่าวที่เป็นความจริงที่อาจารย์หลินคิดว่ามันมีเรื่องจริงอยู่
ข่าวที่เป็นความจริง
ว่าจับตัวเรียกค่าไถ่อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย ก็ ทำให้คนเขาตระหนกกันไหม
ครับ
ได้รับรู้กันว่ามันมีข่าวเรื่องพวกนี้อยู่จริงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่า
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะใช่ไหมเพราะเมื่อก็มีเรื่องเกิดขึ้นแล้วคนจีนเขาเห็นแล้วเขาก็จะกลัว
ครับ
เขาแน่นอนเพราะว่าเขากลัวอยู่ที่ว่าสมมุติว่าถ้าผมเฮ้ยผมจะนึก
ครับ
ขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้ามีคนบางคนเขาชวนผมไปทำเรื่องนี้ทำเรื่องนั้นที่ไทยอ่ะที่ไม่ใช่ผมไปเที่ยวเองเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวถ้าผมไปร่วมทำงานอ่ะผมก็จะเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาเฮ้ยผมจะไปโดนหลอกหรือไม่
อืม
<laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวถูกลักพาตัวไปที่ไหนไม่ทราบอ่ะเอ้ยจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาเลย แม้ผมนะก็ยังมีเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำลายบรรยากาศไหมทำลายจริงๆครับ
ถ้า อืม ส่วนไอ้เรื่องที่มันเวอร์ไปเนี่ยมันเวอร์เกินความจริงไปซึ่งผมก็ได้บอกท่านผู้ชมของผมไปแล้วนะครับบอกว่ามันเวอร์ไปมันก็มีประเภทที่บอกว่า
อืม ครับ
ไอ้จับตัวไปนั้นระวังนะถูกจับตัวไปแล้วตื่นมาไตหายถูกตัดไตไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> ใช่
ไอ้เรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เกินไปมันนี่มันเป็นหนังหรือเปล่าฮะ
เกินไป
รู้มันมีหนังบางเรื่องที่ดังๆในจีนใช่ไหมที่ ดูว่าแบบพล็อตเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับผู้ร้ายที่จับตัวคนจีนจับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีอยู่ในบางเรื่องถูกไหมฮะ
มีอยู่ในบางเรื่องถูกแต่ว่าที่เป็นแบบเวอร์เกินไปนั้นไม่มีเพราะทางรัฐบาลจีนเขาควบคุมการเรื่องทางการถ่ายหนังอะเขาควบคุมการเข้มงวดมาก
ครับ
รวมถึง เรื่องไม่ใช่ว่าคุณอยากถ่ายหนังเรื่องอะไรที่ซี้ซั้วที่โอเวอร์ถ่ายได้ไม่ได้เลยครับเขาตรวจเข้มมากเขากำกับดูแลเข้มอีกด้านหนึ่งก็คือรัฐบาล
อ่า เซนเซอร์นะเซนเซอร์ใช่ไหม
เซนเซอร์ใช่เซนเซอร์เข้มงวดมากอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดก็คือสำหรับคนจีนที่ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะไปในธุรกิจหรือว่าไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนก็ตามทางการจีนเขาก็มีการตรวจสอบว่า
เออ
ถ้าคุณไม่มีงานหลักที่เป็นปัจจักษ์นะครับ เขาจะมาสถานีตำรวจเขาจะโทรมาถามเอ้ยคุณไปเพื่ออะไร บอกให้ชัดเจนนะ เพราะอันนี้เป็นวิธีการป้องกันคนจีนที่ไม่หวังดีไปเป็น call center ในต่างประเทศเขาป้องกัน
ครับ
ผมว่าเขาป้องกันสุดๆอยู่แล้วแล้วบางทีผมเคยได้ยินเพื่อนคนไทยเขาถามเอ้ยทำไมจีนไม่ห้ามเขาไป เป็น call center เป็นแก๊ง call center แล้วก็ผมก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่จีนเจ้าหน้าที่จีนบอกว่าห้ามอยู่แล้วแต่ว่าทุกคนเขามีช่องทางเขาแล้วคุณก็ไม่สามารถจะสั่งห้ามหมดว่าเป็นคนธรรมดาเขาบอกว่าผมไปพม่า แล้วคุณห้ามเขาโดยวิธีอะไรอ่ะ อันนี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะใช่ไหมก็เหมือนหวังซิงไป เอ้ยเขาไปทำงานจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเขามีคนสอบถามอยู่แล้วโดยอย่างเหมือนเพื่อนบางคนนะถ้าเขาไม่มีงานหลักอ่ะสมมติว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งทำฟรีแลนซ์อะไรทำนองนี้ถ้าเขาไปขอไปต่างประเทศ หลายๆด่านจะไปสอบถามคุณไปทำเพื่ออะไรคุณชี้แจงให้ชัด
อืม อืม
ถึงขนาดนั้นก็ยังมีคน ลักลอบออกไปได้ไม่ถึงว่าใช้คำว่าลักลอบไปโดยทางการไปโดยธรรมดาแต่ว่าไป
ครับ
แอบทำเรื่องที่ไม่ถูกกฎหมาย
อืม
ก็อย่างที่ว่าคนจีนอ่ะบางทีหัวฉลาดอ่ะ
อืม
สมองกับฉลาดใช่ไหม
อืมอืมอืม
บางทีบอกว่าเป็นคนหัวแหลม <laughs> คือ
อาจารย์หลิน อาจารย์หลินคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเรื่องฟรีวีซ่าคือหมายความว่าประเทศไทยเราก็เปิดฟรีวีซ่าความหมายก็คือว่าไม่ต้องขอวีซ่าเข้ามาในประเทศไทยได้ซึ่งมีคนไทยบางคน
ครับ ครับ ครับ
นะก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าผลพวงจากนโยบายเรื่องฟรีวีซ่า
ครับ
นะฮะคือใครๆก็มาได้เลยไม่ได้มีการตรวจอะไรต่างๆอาจารย์หลินคิดว่าอาจจะเกี่ยวกันไหม
ครับ ครับ มันไม่เกี่ยวหรอกไม่มีใครเขียนอะไรอยู่ที่หน้าผากว่าผมเป็นคนร้ายมันไม่เขียนหรอกใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไม่มีเขียนต่อให้ตรวจสอบสมมติว่าหลายคนน่ะ เขาไม่เคยไปต่างประเทศ แล้วก็ไม่เคยทำอาชญากรรมในเมืองจีนในต่างประเทศ
ครับ
แล้วทางเมืองไทยเวลาตรวจ ลงตราวีซ่าให้เขาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปทำอะไร
อืมอืม
ถ้าบอกว่าในสมัยก่อนผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทำวีซ่าเขาจะดูว่าคุณเคยไปต่างประเทศไหม
อืม
ส่วนใหญ่คนไม่เคยไปอ่ะเขาไม่ค่อยอยากให้ไปแต่พวกนี้ก็ไปในหลายหลายหลายวิธีเขาต้องหาเหตุผลที่เวลาในเมื่อช่วงที่ต้องขอวีซ่าเขาย่อมจะต้องหาเหตุผลเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ไทยเชื่อว่าเขาไปเที่ยว
ครับ
ต่อให้ไม่ว่าจะต้องขอหรือไม่ต้องขอ คุณก็ยากที่จะป้องกันที่เขาไปโดนเรื่องเหล่านี้ได้หรอกผมว่าเพราะว่าก่อนนโยบายฟรีวีซ่าก็มีคดี
อืม
แบบนี้บ่อยครั้งใช่ไหม
อืมฮึ
ไม่ได้เห็นมีความแตกต่างอะไรไม่ผมไม่ได้เห็นแตกต่างอะไรมากหรอกครับ
อืมอืมอืม
Politicize บ้าการเมือง